ไข้ในเด็กคือภาวะที่อุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ซึ่งเป็นอาการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ต่อการติดเชื้อต่างๆ เช่นไวรัสหรือแบคทีเรียทำให้เด็กรู้สึกไม่สบายตัวค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการเช็ดตัวกันเลยค่ะ เมื่อเราเตรียมน้ำอุ่นในการเช็ดตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างมือให้สะอาด และมาเตรียมผ้ากันเลยค่ะนำเด็กนะคะมานอนให้เรียบร้อยบนผ้าที่เราปูไว้นะคะ เรานำผ้านะคะไปชุบน้ำและบิดให้หมาดๆนะคะนำมาพับที่มือ แล้วเช็ดหน้าเบาๆ และพักไว้ที่หน้าผาก 2-3 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เรานำผ้าอีกหนึ่งผืนนะคะนำมาชุบน้ำและบิดหมาดๆนะคะ แล้วพับผ้าไว้ที่มือเหมือนเดิมนะคะ และนำมาเช็ดบริเวณลำคอ ให้ทั่วนะคะ และพักผ้าไว้ 2-3 นาทีเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเช็ดแขนค่ะ เราจะชุบน้ำนะคะ แล้วก็บิดน้ำหมาดๆนำมาพับใส่ที่มือเหมือนเดิมนะคะ และนำผ้ามาเช็ดจากปลายมือเข้าหาลำตัวนะคะ เช็ดทั้งสองข้างและพักผ้าไว้ในข้อพับต่างๆค่ะ และเรานะคะก็จะเช็ดขานะคะจากปลายเท้าสู่ลำตัวนะคะ และพักผ้าไว้บริเวณข้อพับของขาประมาณ 2-3 นาทีค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเช็ด ตัวและหน้าอกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตะแคง ด้านหลังนะคะ เพื่อเช็ดตัวด้านหลัง ตั้งแต่ต้นคอถึงก้นค่ะ หลังจากเช็ดตัวเด็กเสร็จแล้วนะคะ เราควรเช็ดตัวเด็กด้วยผ้าขนหนูแห้งอีกครั้งนะคะ แล้วสวมใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายค่ะ